ดูดูให้ดี มีมีให้ดูถ้าอยากรู้
ภาพหญิงสาวแสดงท่าทางเย้ายวน พร้อมถอดเสื้อผ้า คือการโชว์วิว ผ่านทางโปรแกรมวิดีโอสกายโดยที่การโชว์ของพวกเธอนั้น จะเป็นในลักษณะการโชว์เรือนร่างในท่าทางต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการ ชมแล้วเกิดความรู้สึกเคลิบเคลิ้มในเรื่องของเพศสัมพันธ์ การโชว์วิวจะรู้จักกันในกลุ่มของผู้ชายนักท่องอินเทอร์เน็ตว่า สามารถหาดูได้ไม่ยาก เพราะ Facebook จะมีหญิงสาวที่ให้บริการขายวิว โพสต์ข้อความแฝงใน Facebook หรือเว็บไซต์ พร้อมแสดงเรือนร่างในชุดเสื้อผ้าน้อยชิ้น ที่สำคัญจะมีการบอกราคาวิวอย่างเปิดเผย ซึ่งหากมีคนสนใจจะลองซื้อบริการ ก็เพียงแค่ติดต่อไปยัง ไอ ดี Skype หรือ inbox ใน Facebook ของพวกเธอ เพื่อคุยเป็นการส่วนตัว เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ หญิงสาวจะเสนอโปรโมชั่นในการรับชมโชว์วิว ซึ่งมีหลายรูปแบบ ทั้งโชว์เปลื้องผ้าไปจนถึงโชว์สำเร็จความใคร่แบบธรรมดา และแบบมีอุปกรณ์เสริม สำหรับค่าบริการจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งพัน บาท โดยส่วนใหญ่จะรับเป็นบัตรเติมเงินเท่านั้น แทนที่จะรับเป็นเงินสดโอนทางบัญชี
มัน ให้ความรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจเร้าอารมณ์อย่างเงี้ยเพราะเหมือนกับเราได้ดูแบบสดๆอ่ะมันไม่ให้ดูตามแบบตามหนังแผ่นหนังอะไรที่เราเคยดูใน ทั่วๆไปอย่างเงี้ย มันเลยให้ความรู้สึกที่ตื่นเต้นกว่า ตอนใช้ครั้งแรกอ่ะเราลองเทสห้าสิบบาทดูก่อนเพราะเราไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นการหลอกหรือเปล่าเพราะสมัยนี้มันไว้ใจไม่ได้ ลองดูสักสองสามครั้งอ่ะจนเรามั่นใจเราก็เลย จัดราคาอื่นเพิ่มไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัตรเติมเงินซะมากกว่า
จากการตรวจสอบพบว่า หญิงสาวที่ให้บริการโชว์วิว นอกจากจะอ้างตัวว่าเป็นนักเรียนและนักศึกษาเพื่อดึงดูดลูกค้าแล้ว บางคนยังใช้วิธีพิเศษ คือการโชว์คลิปเด็ด หรือที่เรียกว่าคลิปส่วนตัว รวมถึงจัดโปรโมชั่นลดราคาค่าบริการ หรือเพิ่มเวลาแสดง เพื่อแย่งลูกค้ากันเองในกลุ่มสาวขายวิว ทำให้ธุรกิจขายวิวนี้ จึงเป็นที่นิยมของชายกลัดมันเพราะบางคนนอกจากจะได้ดูเรือนร่างของหญิงสาวเหล่านี้ผ่านทางสกายแล้ว แต่หากลูกค้ารายใดเป็นลูกค้าประจำก็อาจได้รับสิทธิพิเศษ ด้วยการเจอตัวจริงของหญิงสาวที่ให้บริการในรูปแบบของการซื้อประเวณี นิติทัศน์ถาวรกูล เอ็น บี ที News Focus